วันนี้พบกับเรื่องราวของเด็กหนุ่มสู้ชีวิตที่เกือบต้องสูญเสียพ่อไป
วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับพ่อ
วันนั้นพ่อไปทำงานก่อสร้าง แล้วทีนี้โดนไฟฟ้าแรงสูงช็อต
ล่วงลงมาที่พื้น
เป็นรอยไหม้หมดทั้งตัว
ไหม้หมดทั้งตัวเลยหมดลมหายใจเรียบร้อย
แต่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอีกครั้ง
โชคดีว่าคุณแม่เป็นอสม.คุณแม่ก็เลยเข้าไปปั๊มหัวใจเหรอแม่ก็ไปปั๊มหัวใจปั๊มอยู่นานไหมแม่
จ้ะ นานค่ะ
ถึง5 นาทีไหม
เกินกว่านั้นค่ะ
เหรอ ไมค์ที่เราต้องการนะครับไมค์ที่คนสู้ชีวิตต้องการหามันให้เจอนั่นหมายถึงว่าอนาคตของเขาจะหมดหนี้นั่นเองนะครับเมื่อผู้เข้าแข่งขันคนสู้ชีวิตหมดหนี้ M150 มอบทุนชีวิตให้เป็นแรงใจในการฮึดสู้ชีวิตอีก 50,000 บาทครับ มาช่วยกันลุ้นมาช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับคนที่เป็นหนี้นะครับได้ผ่านเข้าไปและก็มีโอกาสหาไมค์หมดหนี้ให้ได้แต่สองคนสู้ชีวิตจะต้องมาสู้กันบนเวทีชีวิตแห่งนี้ด้วยการร้องเพลงตอนนี้เรามีแชมป์อยู่แล้วนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับลุงเป๋จากศรีสะเกษครับ
วันนี้เรายังคงอยู่กับลุงเป๋ผู้เป็นหัวหน้าครอบครัวเลี้ยงดูหลาน4คนทั้งที่ตัวเองป่วยและในวันนี้เขาขอมาสู้บนเวทีชีวิตอีกครั้งหวังหมดหนี้ ลุงเป๋แชมป์หนึ่งสมัยหนี้ที่กู้ธกส.มาจำนวน 183,076 บาท เขาลดหนี้ไปแล้ว 10,000 บาท เหลือ 173,076 บาท วันนี้เขาจะหมดหนี้หรือไม่
ลุงเป๋นะครับจะต้องร้องเพลงนะครับเพลงที่ลุงเป๋จะร้องคือเพลง
เสียงแคนจากแมนชั่น
พร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วเสียงแค้นจากแม่นชัน
ได้ยินเสียงแคนดังลอยแลนมาจากแม่นชัน ไผ่นอพักอยู่นั้น คนไกลบ้านคือเฮาบ่นอ ทำนองหลายลองหลายเศร้า ฟังแล้วเหงาคือทอดแม่พ่อ สะกิดใจให้คือพ่อหลายสิ่งที่รออยู่ในความจำนับแต่ความจน พาดิ้นรนเป็นคนไกลถิ่น ความทุกข์บีบให้ต้องดินยากงานบ่เศร้าแต่เศร้าหอดคำ มาไกลหลายปีติดต่ออยู่กทมบ่ได้ฟังลำ คืนนี้เหมือนแค้นไต่ถามว่าลืมทางเมื่อบ้านแล้วไป แม่นผู้ใด เป็นคนเป่าแค้นกระสาว แต่คนลอยฟัง มันสั่งมีแห่งใจลาย คน อยู่แม่นฉันยังเป่าแคนหวานตำบ่ยานตาย ยืนยันว่าเจ้าของเป็นไผ อ่อนสอนน้ำใจเจ้าของเสียงแคน ลายสุดสะแนน เสียงแคนเล่นจากแม่นสัน หล่อเลี้ยงคนเหงาไกลบ้าน สู้เพื่อฝันบนทางยากแสน ให้แน่นเหนียวคือปั้นเขาคนบ้านเฮาฮักกันมันแก่น เป่าอีกแน่เด้อหมอแคนช่วยเป็นตัวแทนกล่อมใจ ไกลบ้าน
จบไปแล้วกับบทเพลงเสียงแคนจากแมนชั่น ไม่รู้ว่าแชมป์ของเราจะทำได้ดีขนาดไหน ช่วงหน้ากลับมาฟังความเห็นจากคณะกรรมการกันครับ